หนุ่มขอนแก่นขับรถเก๋งตระเวนจับกะปอมเพื่อนำไปทำเมนูก้อยกะปอมใส่มะม่วง อาหารพื้นบ้านที่หาทานได้เฉพาะช่วงฤดูร้อน นายวีรยุทธ์ชุมปัชชา อายุ ยี่สิบสอง ปี ชาวบ้านกุดกว้าง อำเภอเมืองขอนแก่น ขับรถไปอำเภอน้ำพองระยะทางกว่า สี่สิบ กิโลเมตร ใช้ไม้บ่วงแทนหนังสติ๊ก เพราะไม่ต้องการให้กะปอมเน่าระหว่างทาง โดยความชำนาญตั้งแต่วัยเด็กเขาใช้วิธีผิวปากล่อความสนใจกะปอมก่อนใช้บ่วงคล้องคอและกระตุกอย่างรวดเร็ว วันนี้เขาโชคดีจับได้กระปอมกาตัวใหญ่ ซึ่งเป็นปัญหายาก เตรียมนำไปทำอาหารกับเพื่อนๆ เขาเผยว่ายิ่งอากาศร้อนยิ่งหากระปอมง่าย แต่ถ้ามีคนจับมาก่อนกระปอมจะเริ่มระวังตัวและจับยากขึ้น
ข้องขี้กะปอมครับ
อา เรามาคล้องซุมื้อบ่ครับนี่
บ่ครับ โดนโดนอาทิตย์หนึ่งมาข้องเที่ยหนึ่งครับ
อืม
ก็เวลาว่างก็มาข้องครับ
ครับ อุปกรณ์เดะ เรามีอิหยังแหน่
มีแต่ไม้กับเชือกเท่านี้ครับ
อ๋อ อันนี้เอาไว้เฮ็ดจั่งใดครับ คัน คันเจอมัน
ก็เอาไว้ข้องครับ เวลา เวลาเห็นตัวขี้กะปอมก็เฮ็ดเป็นบ่วงครับ แล้วก็ข้องตรงหัวมันครับ
อ๋อ อ๋อ เป็นบ่วงแล้วก็เอาไปคล้องคอมันแล้วก็ดึงขึ้นเลย
แม่นครับ แม่นครับ
อืม
แต่ว่าก็อยู่ที่ว่าสิได้บ่ได้เท่านั้นอ้าย <laughs>
เคยจับได้หลายสุดนี่จักตัว มื้อหนึ่งนี่
มื้อหนึ่งครับ เอาไปพอกินครับ ประมาณสิบกว่าตัว สิบสองสิบสามตัวประมาณนี้ครับ
อ๋อ
พอกินครับ บ่ได้เอาไปขายครับ
อ๋อ เรา เราหานี่ก็คือหาไปกิน
แม่นครับ
เราเฮ็ดเมนูอิหยังบัดเทื่อนี้
ก้อยขี้กะปอมก็ได้ครับ หรือว่าไอ้ผัดเผ็ดก็ได้อ้าย
เออ ก้อย ผัดเผ็ด
แม่นครับ แต่ส่วนมากเขาเจ้าสิก้อยครับ ก้อยสิแซ่บกว่าครับ
อ๋อ ก้อยก็คือสับป่นป่นนี่เนาะ
แม่นครับ แล้วก็มาตำครับ ใส่บักม่วง ใส่พริก
อืม
คือจั่งก้อย ก้อยเนื้อล่ะครับ
ครับ แล้วเราสิเบิ่งจั่งใดว่ามันมีขี้กะปอมบ่ เราสิสังเกตจั่งใดหรือว่าต้องใช้สายตา
ใช้สายตาอย่างเดียวครับ เพราะว่ามันมีอยู่ซุหม้องครับ
อืม
เวลาแดดออกครับ แต่ว่าคันแดดบ่ออกนี่ขี้กะปอมส่วนมากสิบ่ออกครับ มันสิออกแต่ว่าเวลาแดดออกครับ
อ๋อ ต้องแดดแดดนี่เนาะ
แม่นครับ
อืม โอเค ทำอะไรเพิ่มไหม